เขียน ก็เขียนไว้นำแขนนำขา
เวลาเว้าก็เว้าอยู่
บ่
จ้ะ
เวลาเว้าก็เว้าอยู่ เว้าออกเป็นโตเลยบ่
เป็นโตเลย สองโต
บ่
เลยมา
อืม อันนี้คือสิแม่นงวดนี้แหละเนาะ
งวดนี้ตั่วเพิ่นได้เขียนใส่ <chuckles>
อาจสิบ่ บ่มีไผสังเกตเดะนี่ แต่ว่าพอดีหนูก็หันมาพ้อพอดี
จ้ะ <chuckles> บ่รู้เดะนี่ บ่รู้เพิ่นเขียนไว้นี่
บ่
จ้ะ จักเขียนเวลาใด บ่
เขียนไว้ก่อนสิมาบ่
มาเขียนอยู่นี่
อ๋อ เขียนอยู่นี่
จ้ะ
ไสเบิ่งไมค์กันนะลูก
อา ให้น้า
เบิ่งไมค์กันนะ
ดูซิ
เบิ่งไมค์กันนะ
เอาไปใกล้ ๆ สิ
เอามาใกล้ๆดู
ไม่ต้องเสื่องหน้า เดี๋ยวจะได้ออกทุก
แม่น แม่น เอามาเบิ่งกันนะ
อืม
อ่า เอานิ่งๆเด้อลูกเด้อ ห้าแปด ห้าแปดหนึ่งสองเก้าสี่ศูนย์เจ็ด น่ะเพิ่นเขียนเป็นสองตัวสองตัวเลยเดะ เนี่ย
อืม
เขียนเอง มาเขียนเมื่อกี้เนาะ นำขาก็มีอยู่ตัวหนึ่งนั่น
ขาเป็นหยังอะ สามแล้วเพิ่นให้
เป็นสาม
เป็น สาม อยู่ แต่ว่าขาเป็นหยัง แปลหยัง แปลว่าหยัง
ห้า
แปล ห้า บ่
เป็นห้าเนาะ ขาห้าเนาะแม่เนาะ ก็สามตัวเดียวเนาะ ก็ ก็สามตัวเดียวเดะ
อืม
ขาก็แม่นห้า
แต่บอกถูกเรื่อย
อืม บอกถูกเลย
เห็นบ่ บอกแต่เราหั้นเนาะ
บ่
บอกปากเฉยเฉยนี่แหละ
อืม อยู่อยู่ก็บอกจั่งซี้บ่
บอกหกสี่ว่าหั้นเห็นบ่ หกสี่ว่าหั้น
บ่ น้องเอย น้องเอย
ชื่อเอย น้องเอย
อืม อ๋อ งวดหกสี่เพิ่นก็บอก หกสี่สี่หก เพิ่นบอกตัวเดียวเลยบ่แม่
บอกตัวเดียว
บ่ อยู่ซื่อซื่อเพิ่นก็บอกบ่
ก็ไปนำกันจั่งซี้ล่ะ ก็เว้า
อืม
ไปในรถจั่งซี้ล่ะ เพิ่นก็เว้า
โอ้
ว่าให้ตาเพิ่นนั่นกับยายเพิ่นนั่นซื้อ หกสี่
อืม ว่า บ่เคยมาพร้อมเนาะ เพิ่นบ่เคยมาเดะนี่ หนูบ่
ยังบ่เคยเลย พวมแต่เทื่อ เทื่อแรกแหละนี่
จ้ะ แม่ก็บ่เคยมา
พวมเทื่อแรก
หนูจำได้แม่แล้วก็พี่น่ะจำได้อยู่
อันนี้ แต่ว่าเพิ่นมาเพิ่นก็มา มันบ่ถูกวันเสาร์อาทิตย์นะ บ่มีคนเอาหลาน
จ้ะ อ๋อ
นี่ก็ถูกวันเสาร์อาทิตย์ก็เลย
ก็เลยได้มานำ
ก็เลยได้มานำเพิ่น
ค่ะ
ก็ไปเรื่อยอยู่แถวแถวพู้น กันทรอก กันทรลักษ์ ขุนหอกขุนหาญพู้น ไปเรื่อยอยู่
อืม
ไปพัฒนอกพัฒนา
ค่ะ ผัดไพก็ไป
ไปกับลูก ลูกอันนี้ ปู่นั่นติ
กับปู่ อืม เป็นหลานปู่เนาะค่ะเนาะ น้องเอยจักขวบแล้วคะแม่
ฮะ
น้องเอยจักขวบแล้ว
จักขวบ
ห้าขวบ
ห้า ขวบ
ห้าขวบบ่ลูก ห้าขวบบ่ หกขวบ บ่ หกหรือห้า
<chuckles>
บ่หกก็ห้าเลยเนาะ <chuckles>
จ้ะ
คิดจั่งใดน้อจั่งเขียนเนาะบาดนี้เนาะ เพิ่นคิดจั่งใดจั่งเขียน
บ่รู้ แต่เขียนยามใดก็บ่รู้
แต่ว่าบ่ทันได้รู้แม่นบ่ค่ะ
บ่ นี่คันอันนี้น้าบ่มาก็บ่เห็นเดะนี่ เขียนนี่ แต่ว่าเพิ่นบอกกันเดือนแล้วล่ะ
ถูกไหมลูก
ถูกบ่บอกน้าสิ
ถูกบ่
ถูก
ตัวไหนจะถูกบอกหน่อยนะ
รางวัลที่หนึ่ง
ซื้อรางวัลที่หนึ่ง
ตัวไหนล่ะ ดอกตัวไหน
ออกรางวัลที่หนึ่งตัวไหนลูกชี้ให้ป้าดูหน่อยลูก เออ ที่หนูเขียนน่ะ ตัวไหน
บอกป้าสิ ตัวไหน
ตัวไหนลูก อืม ตัวไหน
บอก แต่ก็ได้กินนมนะ
ให้เดี๋ยวได้กินขนมเด้อ
อืม
บ่ค่อยปากเนาะ มีแต่ว่าให้ซื้อรางวัลที่หนึ่งว่างั้น
ที่ละ จั่งใดสิบ่ปากดอก
ให้รางวัลที่หนึ่งเลยบ่น่ะ จักโตทั้งหมดน่ะ
มันจักโตบุล่ะ ดูสิ
จักโตไหนดูลูกกี่คู่ไหนดูดิ
หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คู่
สี่คู่บ่
จ้ะ สี่สองเป็นแปด
จ้ะไหนดูลูกเอาไหมเอาไหม
ยังครับ
หนูบอกเลยนะให้ถูกรางวัลที่หนึ่งอย่างนี้บอก
อืม
ได้ยินเสียงพูดอย่างนี้เนาะเมื่อกี้เนาะ กลางคืนนั้นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ
อืม
เดี๋ยวจะเขียนให้ดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวจะเขียนใส่กระดาษให้ดูอีกทีหนึ่ง หนู หนูมาเขียนที่นี่บ่ลูก หนูมาเขียนที่นี่เองบ่ ฮะ เขียนมาจากไหน เขียนมาจากไหน จากบ้านหรือจากที่นี่
เอาปากกาเขียนนี้ ปากกา
บ่
เขียนบังอยู่หั่นนะ
อืม แปลกเนาะ น้ำค้ากับเขียนตัวหนึ่ง น้ำค้ากับเขียนตัวหนึ่งสาม
อืม
น้องว่าสิให้รางวัลที่หนึ่งเนาะเมื่อกี้เนาะ
อืม อืม เงินยาย
น้องไม่ค่อยพูด พูดไม่ค่อยเก่งเด้อ เอฟ ซี เนาะ
เงินยายเด้
แต่ว่าขนาดยายนั่งอยู่ตรงนี้ยายยังไม่ได้สังเกต นั่นแหละเขาบอกว่ารางวัลที่หนึ่ง
เออ
นี่บ่ไหนดู แล้วมันมีสองใบนู่นน่ะ ตัวไหนลูกรางวัลที่หนึ่ง
อืม เอามาสิ ยายไม่มีเดียวเดียวเดียวให้ป้าตีเลย มา อืม
ลานปู่เด้อนะคะลานลานปู่เทพศรีสะเกษนะคะท่านผู้ชม
คืออะไรอ่ะ มันคืออะไร
แม่
ไม่ใช่
แม่อยู่บ้านอิหยังก็ค่ะ
บ้านหนองแวงค่ะ
อยู่ศรีสะเกษ
อา อาจารย์อยู่วัด อยู่บ้านค้อ
บ่ อืม แสดงว่าน้องให้โชคด้วยนี่เพราะว่าแอดมินมองเห็น มืดๆค่ำๆ
ใจให้
ก็ยังแนมเห็นเนาะ
อ่ะ อย่าเพิ่งนะหนูเริ่มเป็น
ขนาดยายนี่ยังบ่รู้เลยว่าหลานเขียน
บ่รู้
อืม
อืมเงินหนู
ค่ะก็เป็นแนวทางของน้องนะคะ เอฟ ซี ถามคุณป้านะคะคุณยายนี่แหละบอกว่าให้ถูกเรื่อยนะคะ อาจจะเป็นงวดนี้ละมั้งเนาะงวดนี้แหละหรือว่า เพราะว่าน้องไม่เคยมานะคะ น้องเอ๋ยนะคะห้าขวบหกขวบนะคะ เอฟ ซี นะคะ ก็เขียนลงที่แขนนะคะแล้วก็ขา ขาก็เป็นเลขสามนะคะท่านผู้ชมตัวเดียวนะคะแต่ว่าที่แขนนี่ก็จะเป็น อ่าแปดห้า
ไปจุดธูปแล้วก็มาบอกป้าอีก
แปดห้าแล้วอะไรเนาะเนาะ จำไม่ได้อยู่ในคลิปนะคะ เอฟ ซี ค่ะ น้องมีเซนส์หรือเปล่าเนาะนะคะ
ไปลูก อืม ลุก
ไปไปจุดธูปก่อนก็ได้ลูกปะอ่ะลุกลุกลุกไปจุดธูปกับยายไปลูกปะ ไปจุดเลยลูก จุดธูปกับยาย ไม่ติดหนูก็แย่ไปลึกๆลูก ดูอธิษฐานเนอะ อธิษฐานแล้วค่อยปัก ทำให้เอออย่างนั้นนะลูก